สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องกินแซ่บแบบยายนาง ชาแนล คือเก่า มื้อนี้พามากิน กล้วยต้ม โรยนมพี่น้อง โอ้ย ต้มมาแล้วเนี่ย ต้มสุกมาแล้ว เข้าท่าบ่ โรยนมข้นพี่น้อง ต้มกล้วย กล้วยต้มมาแหละ กล้วยพอสุกสุกดิบดิบ บ่แม่นกล้วยสุกใดล่ะ บ่ทันได้สุกคักนะ เขียวเขียวเหลืองเหลืองแหน่ เห็นไหม มาต้มแล้วก็ ปอกแล้วก็หั่นโรยนมนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ลอง ลองกินเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ ลองกินเบิ่งสิแซ่บบ่ บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง น้ำตาลบ่ได้ใส่ ใส่นมอย่างเดียว อื้อฮือ ต้องใส่นมหลายหลาย
อร่อย
อืม กินเลยกิน
สวัสดีคร
อืม
ับ
กินแล้ว
บีบนมข้นเพิ่มนิดนึงได้ไหม
เออ เห็นไหม กล้องก็แคบ
อืม
โอ้ คันใส่ อั่น กะทิ <laughs> ใส่กะทินำเนาะพี่น้อง หนีแล้วบ่เอา แนวมักเด็กน้อย <laughs> ลองเฮ็ดซิมเบิ่งซื่อซื่อพี่น้องเอ้ย กล้วยต้มมันก็ กล้วยต้มวันยังค่ำแหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> กล้วยบ่สุกเนาะ มันก็เป็น อืม กล้วยเขียวเขียวเหลืองเหลืองจั่งซี้ เอาล่ะค่ะ กินเบิดนี่ก็บ่ไหวแล้วต้องเป็นเกือบสิบลูกมั้ง เนี่ยที่หั่นๆเนี่ย เกือบสิบลูก กินพอหอมปากหอมคอชิม ลองเฮ็ดชิมลองเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ